โลกใบใหม่ มุ่งอนาคต เราอาจต้องพินิจพิจารณา ทบทวนการเปลี่ยนแปลงของโลกวันนี้ ที่กำลังเคลื่อนสู่อนาคต ว่าการเปลี่ยนจากโลกใบเดิม สู่โลกดิจิตอลใบใหม่นั้น ผู้คนต้องเตรียมตัวเช่นไร ที่จริงผู้คนในศตวรรษนี้ ต่างได้สัมผัสการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายมาแล้ว นับจากสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมา ผู้คนได้เห็นการล่มสลายของคอมมิวนิสต์รัสเซีย ได้ย่ำผ่านการสิ้นสุดของโลกาภิวัตน์ระลอกแรก และกำลังว่ายวนอยู่ในระลอกที่สองของโลกาภิวัตน์ ได้รู้เห็นการล่มสลาย และการเกิดใหม่ของจีน ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเฟื่องฟูของยุคอินเทอร์เน็ต ในโลกดิจิตอล สัมผัสการก้าวหน้าของเทคโนโลยี รวมถึงคนที่มีอายุยืนยาวขึ้น แน่นอนว่าผู้คนที่อายุยืนยาว ก็ต้องพบเจอกับความแปรปรวนมามากกว่าคนรุ่นหลัง เนื่องจากมีชีวิตอยู่ในโลกที่มีความเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ถ้ามองผ่านเศรษฐกิจจะพบว่า หนึ่งในสามของคนในงานเกษตรกรรม และการบริการในครัวเรือนช่วงกว่าที่สี่ทศวรรษก่อน ได้เปลี่ยนมาอยู่ในออฟฟิศ เป็นทั้งผู้เชี่ยวชาญ ผู้จัดการ จนถึงธุรการ ได้เปลี่ยนมาอยู่ในออฟฟิศ และต่างอยู่ในวงจรของเทคโนโลยีสารสนเทศ ที่กำลังทวีความสำคัญอย่างยิ่งยวด และกำลังผ่านเข้าสู่ช่วง พัฒนาการก้าวกระโดดของวิทยาศาสตร์หุ่นยนต์ และปัญญาประดิษฐ์ในศตวรรษที่ สิบเอ็ด อย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ การทำงานของคนทุกวันนี้มีเวลามากขึ้น ทำให้อุตสาหกรรมบันเทิงสามสันทนาการ เติบโตขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ขณะเดียวกันกับการวิจัยทางการแพทย์ ที่มุ่งศึกษาถึงการทำให้อายุยืนยาว วิศวกรรมชีวการแพทย์ก็เติบโตอย่างต่อเนื่อง เพราะสังคมให้ความสำคัญกับสินค้าและบริการ ด้านการดูแลรักษาพยาบาลมากขึ้น รวมทั้งการทำงานและการมีงานทำ ก็มีลักษณะต่างไปจากโลกยุคก่อน เดวิด ฟอสเตอร์ นักเศรษฐศาสตร์จาก เอ็ม ไอ ที แบ่งประเภทงานยุคใหม่ออกเป็นสองแบบกล่าวคือ ประเภทแรก เป็นตัวงานที่ต้องใช้ความคิดหรือใช้แรงงาน ประเภทที่สองเป็นงานกิจวัตรหรือไม่เป็นกิจวัตร ซึ่งเทคโนโลยีได้มีบทบาทเข้ามาเป็นทั้งตัวแทนและตัวเสริม ในกระบวนการทำงาน และเข้ามาแทนงานที่ใช้ทักษะต่างๆ ที่ช่วยให้กลุ่มงานทักษะสูง มีประสิทธิภาพมากขึ้น และรายได้มากขึ้นด้วย พลังงานประมวลผลของคอมพิวเตอร์ช่วยสร้างความก้าวหน้าใหม่ขึ้นหลากมิติ ตั้งแต่ยานยนต์ไร้คนขับไปจนถึง การวินิจฉัยอาการเจ็บป่วยของผู้คน ซึ่งชี้บอกว่า นวัตกรรมทางเทคโนโลยีในยุคใหม่นี้ จะเข้ามาแทนที่งานที่ต้องใช้ทักษะมากขึ้น ซึ่งเป็นผลของการพัฒนาต่อเนื่อง มาจากศตวรรษที่แล้ว นี่คือโลกที่เปลี่ยนไป หันกลับมาดูการยกระดับสังคมไทยในวันนี้ นึกคำสัมภาษณ์ของเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการ ของเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ดอกเตอร์คณิตแสงสุพรรณที่บอกว่า อนาคตจะต้องสร้างจากคนในวันนี้ ซึ่งประเทศไทยก็กำลังปรับยกระดับความเจริญใหม่ ในเขตพื้นที่เศรษฐกิจ อี อี ซี อย่างจริงจังในวันนี้ เราคงได้เห็นภูมิทัศน์ในพื้นที่ อี อี ซี หลังจากพัฒนาส่งเสริมการลงทุนจากนี้ไปอีก ห้า ปี จะเกิดความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างใหญ่หลวง ทั้งการสาธารณูปโภคพื้นฐาน การคมนาคม การพัฒนาบุคลากร การเติบโตของเมือง การดูแลสิ่งแวดล้อม การเชื่อมต่อกับโลกการลงทุน ความก้าวหน้าใหม่ของเทคโนโลยี และการพัฒนาในโลกใบใหม่ทุกมิติ ความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้ เป็นฐานที่สำคัญที่จะนำประเทศสู่อนาคต ซึ่งการพัฒนา อี อี ซี เป็นความจำเป็น ในการปรับประเทศให้เท่าทันโลกที่เปลี่ยนแปลงไปแล้ว เพื่อมุ่งเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส ฉุดดึงเศรษฐกิจจากกับดักรายได้ปานกลาง มุ่งส่งเสริมเศรษฐกิจพื้นฐาน สังคมฐานราก ได้เข้าถึงโอกาสเป็นใหม่ๆ ที่เปิดกว้างของโลกยุคใหม่ ในแง่การมีงานทำ การเป็นผู้ประกอบการตามทักษะของตัวเอง ไปจนถึงการสร้างความมั่งคั่ง มั่นคง และคุณภาพชีวิตแบบใหม่ ที่ตอบสนองความก้าวหน้าที่กำลังยกระดับขึ้น ไม่ว่ากลุ่มเกษตรกรรม กลุ่มของการท่องเที่ยวพ่อค้า แม่ค้าหาบเร่แผงลอย จนถึงกลุ่มคนที่ใช้แรงงานในสาขาอาชีพต่างๆ ที่จะได้รับการพัฒนาบุคลากรยุคใหม่ จากการเปิดการฝึกอบรมระยะสั้น ที่มุ่งพัฒนาทักษะหลากหลายรูปแบบให้มีทักษะสูง ได้มาตรฐานสากลและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น รถไฟความเร็วสูง เชื่อมสามสนามบินอย่างไร้รอยต่อ จะช่วยย่นระยะเวลา ลดต้นทุนให้กับการเติบโตของเศรษฐกิจฝั่งตะวันออก และเชื่อมถึงทุกภูมิภาค และโลกที่สถานีหลักมักกะสัน ขณะที่สนามบินอุตภเปาจะช่วยลดความแออัดจากดอนเมืองและสุวรรณภูมิ ช่วยให้การคมนาคมการเดินทาง และโลจิสติกยุคใหม่เชื่อมถึงกัน การมีรถไฟเชื่อมสามสนามบินแบบไร้รอยต่อ ช่วยเปิดพื้นที่สนามบินทั้งสามให้เป็นหนึ่งเดียวกัน สามารถรองรับการเดินทางสัญจรของผู้คนได้เกือบ สองร้อย ล้านคนต่อปี นี่คือความก้าวหน้าและการเตรียมตัวสู่อนาคตที่สำคัญยิ่ง โดยเฉพาะการพัฒนายกระดับเมืองรอบๆ อู่ตะเภาขึ้นเป็นมหานครการบิน ที่จะทำให้เกิดการลงทุน การพัฒนาโครงข่ายคมนาคมการเชื่อมโลกอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยสร้างและการกระจายรายได้ กลุ่มท่องเที่ยวเกษตรกรรมแปรรูปอาหารจนถึงอุตสาหกรรมสันทนาการทั้งหลาย ที่ท้องถิ่นจะได้รับประโยชน์อย่างมหาศาล เช่นกับการเดินทางบนถนนที่จะมีรถไฟรางคู่ เชื่อมต่อการขนส่งสินค้าจากเมืองหลักและเขตอุตสาหกรรมทั้งหลายไปยังท่าเรือ ช่วยลดต้นทุนและปรับสร้างความปลอดภัยมากขึ้น ทั้งหมดนี้คือการพัฒนายกระดับศักยภาพด้านเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของทุกคนโดยรวม นี่คือการสร้างอนาคตที่เริ่มตั้งแต่วันนี้ที่สำคัญยิ่งต่อความก้าวหน้าของประเทศ หก ข้อสรุปที่ต้องรู้ หก ข้อสรุปจากกระแสอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ เพื่อรู้เท่าทันและเพิ่มโอกาสอยู่รอด ความเคลื่อนไหวของเศรษฐกิจและสังคม ยุคอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สร้างความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญต่อเศรษฐกิจ ไปจนถึงการดำรงชีวิตประจำวันของมนุษย์เราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้สั่งสมการพัฒนาจากการปฏิบัติอุตสาหกรรม ซึ่งผ่านมาแล้ว สาม ครั้ง จนถึงปัจจุบัน โลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เปลี่ยนเป็นโลกยุคอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ไปแล้วกว่าค่อนโลก โลกดิจิทัลแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้เชื่อมต่อกับพลังงานความก้าวหน้า ยุคใหม่ในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลแบบ Big Data บล็อกเชน หรือการจัดการการเงินสมัยใหม่แบบสังคมไร้เงินสด ไปจนถึงการเชื่อมต่อของเทคโนโลยียุคใหม่อย่าง ไอ โอ ที เอ ไอ โรบอท ที่เชื่อมเข้ากับศักยภาพของ ไอ ที ด้วยระบบการสื่อสารและแรงขับเคลื่อนของวิศวกรรมยุคใหม่ จนได้พัฒนาพลังงาน การผลิตแบบครบมิติ ให้เกิดขึ้นในระบบอุตสาหกรรมแบบ e-Factory และเปลี่ยนโลกเข้าสู่ยุคสมาร์ททั้งหลาย อาทิ Smart City Smart Home และ Smart Device ศักยภาพของการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ครอบคลุมตั้งแต่การจัดการข้อมูลระดับโลกจนถึงการสร้างเศรษฐกิจครัวเรือน ซึ่งเป็นการสร้างเศรษฐกิจ ที่มีการเปลี่ยนแปลงที่มีนัยสำคัญต่อการดำรงชีวิตของคนทั้งมวลทั่วทุกมุมโลก การสร้างความรู้และการปรับตัว ตามให้ทันความเปลี่ยนแปลงจึงจำเป็นต่อผู้คนและสังคมในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นอย่างยิ่ง ผลพวงที่เกิดกับทุกคนทุกภาคส่วน ตั้งแต่ภาคเศรษฐกิจเกษตรกรรม การบริการและอุตสาหกรรม ล้วนหันเข้าพึ่งพา ผสมผสานเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของระบบดิจิตอลเพื่อปรับแก้ประสิทธิภาพสิ่งเก่า สร้างประสิทธิภาพใหม่ๆ และเพิ่มโอกาสการอยู่รอดในขณะเดียวกัน ซึ่งไม่เพียงแต่กลุ่มเศรษฐกิจและการค้า ที่ต้องพึ่งพาระบบดิจิตอล แต่โครงข่ายของความก้าวหน้ายิ่ง ช่วยเพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพให้แก่ทุกคนทุกกลุ่มได้ อาทิอย่างเช่นเศรษฐกิจสังคม สาธารณสุข และการแพทย์ที่เกี่ยวข้องกันกับความเป็นความตายของชีวิตมนุษย์ โลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญ เมื่อเทียบกับโลกในยุคที่ผ่านมา ทั้งหมดที่เกิดขึ้นจึงเป็นความท้าทาย ที่ต้องทำความเข้าใจโลกยุคใหม่ ด้วยความรู้และทัศนคติเชิงบวก หากประมวลความเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาสร้างความท้าทายให้แก่ผู้คนและสังคมในกระแสยุคอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ สามารถสรุปกว้างๆได้หกข้อดังนี้ หนึ่ง ต้องเข้าใจก่อนว่าการเปลี่ยนแปลงของโลกเศรษฐกิจ ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กับคลื่นความเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบพลิกผัน แต่ในความพลิกผันนั้นสามารถสร้างสองทิศทางที่มีผลต่อกิจกรรมต่างๆที่ดำเนินอยู่คือโอกาสใหม่กับการผูก disruption สอง ต้องเข้าใจพื้นฐานสำคัญของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่เปลี่ยนไป คือการเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจ จากเศรษฐกิจฐานทรัพยากรและแรงงานมาสู่ เศรษฐกิจฐานความรู้นวัตกรรมที่เทคโนโลยีมีบทบาทสูงยิ่ง ทำให้ทรัพยากรและแรงงานลดความสำคัญลง ในขณะที่นวัตกรรมความรู้เทคโนโลยี มีความหมายขึ้นมาอย่างเหลือเชื่อ ซึ่งความเคลื่อนไหวในด้านของการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ โดยรวมถือเป็นความหวังและประสบการณ์ที่สำคัญ ซึ่งส่งผลให้ชีวิตผู้คนเป็นล้านๆดีขึ้นมากมาย และยังช่วยให้ผู้คนก้าวข้ามขีดจำกัดทางกายภาพ ด้วยการประสานศักยภาพชีวภาพดิจิตอลเข้าด้วยกัน สาม ต้องสร้างความเคลื่อนไหวและเปลี่ยนแปลง โดยอาศัยความร่วมมือของผู้ที่มีส่วนร่วม หรือกลุ่มผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียจากหลากหลายกลุ่ม เพื่อเอาชนะความท้าทายสำคัญ สาม ประการคือ ประการแรก การจัดสรรประโยชน์จากการพลิกผันของเทคโนโลยีให้เกิดขึ้นอย่างยุติธรรม ประการที่สอง การเข้ามามีส่วนช่วยกันควบคุม ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และประการที่สามคือ ช่วยผลักดันให้เทคโนโลยีเหล่านี้มาช่วยเสริมพลัง เสริมการทำงาน มากกว่าจะมากำหนดเดชะ ชะตากรรมผู้คนในสถานะของมนุษย์ที่อยู่ในสังคม สี่ ต้องช่วยกันปกป้องไม่ให้เกิดสิทธิพิเศษและการกระจุกตัวของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง จากการใช้ประโยชน์เทคโนโลยีในกระแสอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ เนื่องจากเทคโนโลยีในกระแสอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ มีศักยภาพที่สามารถเชื่อมโยงกันหลายทาง ตั้งแต่การขยายขีดความสามารถทางดิจิตอลไปจนถึงการฝังตัวในร่างกายของเรา ทุกคนจึงต้องช่วยกันปกป้อง สอดส่องติดตาม และให้ฝ่ายที่กำกับดูแล ดูแลอย่างต่อเนื่อง เพื่อไม่ให้นำไปสู่การผูกขาด หรือเกิดอภิสิทธิชน ข้อ ห้า ต้องช่วยกันดูแลประโยชน์ของการเปลี่ยนแปลงยุค สี่จุดศูนย์ คือต้องไม่มองว่าความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเป็นแค่เครื่องมือ ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของเราอย่างสิ้นเชิง ขณะเดียวกันก็ต้องไม่มองว่ามันเป็นพลังภายนอกที่เราไม่อาจทำอะไรได้เช่นกัน และต้องทำความเข้าใจด้วย ว่าการฝังคุณค่ามนุษย์ ลงไปในเทคโนโลยีใหม่ๆนั้น เป็นการปรับจูนเพื่อให้กับเทคโนโลยี สร้างประโยชน์แก่ส่วนรวมสิ่งแวดล้อม และเสริมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ได้ และข้อ หก ต้องไม่ลืมว่าศักยภาพของอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ มีการสร้างหุ่นยนต์มาแทนแรงงานมนุษย์ คล้ายมนุษย์ ขณะเดียวกันก็ทำให้มนุษย์เหมือนหุ่นยนต์ไปด้วย กิจกรรมที่เกิดขึ้นจึงส่งผลต่อภาคการผลิต ภาคบริการ โดยทำให้สินค้าและบริการมีประสิทธิภาพ และศักยภาพสูงกว่ายุคที่ผ่านมามากมาย นี่คือภาพสะท้อนของโลกยุคใหม่ และความท้าทายที่จะต้องไปต่อร่วมกันของคนทั้งโลก ซึ่งจะช่วยต่อยอดความก้าวหน้ามาถึงศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างมีความหมายต่ออนาคต และเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง